เรื่องของ เฟดนะครับคงดอกเบี้ยสูงสินทรัพย์ไหนจะไปต่อนะครับ เรามาดูจากการประชุมวันที่ 20 นะครับจากการคาดการณ์อัตรานโยบายดอกเบี้ยหรือว่า dot plot เนี่ยเจ้าหน้าที่เฟดนะครับส่งสัญญาณว่าจะปรับอัตราขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้งภายในสิ้นปีนี้ครับและก็ส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียง2ครั้งภายในปี 2567 นะครับจากเดิมที่เฟดคาดไว้ว่าจะมีการปรับ อัตราลดดอกเบี้ยมากกว่า2ครั้งในปีหน้าครับซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเฟดเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยที่สูง นานกว่าที่คาดไว้นะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อ
ค่ะตัวค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลอะไรต่างๆตอนนี้เนี่ย หลายๆคนก็กังวลในเรื่องของพลังงานที่สูงขึ้นนะคะเราเพิ่งไปฟังจากผู้จัดการกองทุนเขาบอกว่าในส่วนของพลังงานเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ในเงินเฟ้ออยู่แค่ 17% นะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักเท่าไหร่แต่ประเด็นที่ทางเฟด มองก็คือในเรื่องของเสถียรภาพของเศรษฐกิจในระยะยาวแล้วก็มีนโยบายที่ออกมาในโทนที่ค่อนข้างทำให้ตลาดไม่ค่อยสบายใจตรงที่ว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ระดับสูงนี่เองนะคะที่ทำให้ในช่วงนี้เนี่ย ดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะรวมถึงค่าเงินด้วยนะคะตอนนี้เราก็จะเห็นบอนด์ยิลด์ขึ้นมาแตะระดับเกินกว่า 5% แล้วคนบอกว่า บอนด์ยิลด์10 ปีนี่ก็อาจจะสูงเกิน 5% เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นคำถามว่าจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยก็คงน่าจะลดกลางปีของ ปลายปีของปีหน้านะคะครึ่งปีหลังของปีหน้าดังนั้นเราก็จะอยู่ใน โทนของดอกเบี้ยสูงไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยมันก็เลยเป็น ความผันผวนในตลาดในตอนนี้นี่เองกับนโยบายในตรงนี้ที่ออกมาแล้วทำให้ตลาดค่อนข้าง จะกังวลค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นมุมมองของพิมโก้นะครับว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยภายในสิ้นปี 2024 ครับแต่เรื่องของความกังวลนะครับก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นนะครับเพราะว่า EIA นะครับรายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบลดลงถึง 943,000 นะครับสู่ระดับต่ำกว่า22 ล้านบาร์เรลนะครับซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2565 ก็ยังหนุนความกังวลเรื่องอุปทานตึงตัวนะครับแล้วก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นไปถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยจะปรับตัวลดลงประมาณอยู่ที่ 91 นะครับตอนนี้
ค่ะน้ำมันก็คงเราคงไม่เห็น 60-70 แล้วนะคะเพราะว่า ปริมาณการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus นี่ค่อนข้างชัดเจนว่ามีการลดกำลังการผลิตด้วยนะคะแล้วก็สต็อกของทางอเมริกาก็ลดลงด้วยแต่ที่แน่ๆ
ครับ
Fed Fund Rate เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็ยังเป็นโทนว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะคะน้องเชค
ครับมีโทนว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ 16.8% ครับแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับอยู่ที่ 83.2% นะครับก็ยังไงก็ตามก็ติดตาม Data Dependent นะครับของ Fed นะครับแล้วการที่ Fed คงออกอัตราดอกเบี้ยนานไว้แบบนี้นะครับมีสินทรัพย์ไหนจะไปต่อบ้างนะครับ
ค่ะ ก็เราก็ไปงานมานะคะ มี2งานวันเดียวกันเลยนะคะ งานที่มี4กองทุนนี่ภาพแรกนี่เป็น4กองทุนเลยนะคะ ที่บลจ.กรุงศรีเขา บอกว่าเป็น4กอง top pick ของกรุงศรี แล้วก็ได้เชิญผู้จัดการกองทุนมาถึง4ยักษ์ใหญ่นะคะที่คุณเศรษฐาเข้าไปจับมือแล้วนะคะ
ครับ
มีที่ไหนบ้างคะน้องเช็ค
ครับ ครับสี่ค่ายดังนี้ก็มี PIMCO ครับแล้วก็ BlackRock UBS แล้วก็ JP Morgan ครับ
ค่ะ ก็แนะนำถึง4กองทุนเลยนะคะ กองแรกคือของ PIMCO เป็นกองตราสารหนี้โลกนะคะ แล้วก็ของ BlackRock เนี่ยเขาเอากอง Multi Asset มานำเสนอ นักลงทุนอาจจะสงสัย ถ้าพูดถึงตราสารหนี้โลก ทุกคนจะรู้จักอยู่แล้วนะคะสำหรับ PIMCO ซึ่งกองที่เขาเอามาแนะนำเนี่ยก็เป็นกองที่เป็นระดับ Investment Grade คือเกรดชั้นดีเลยนะคะแล้วก็ผลตอบแทนสูง แล้วก็ yield peak ด้วย ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ เริ่มทยอยสะสมได้แล้วนะคะสำหรับกองของ PIMCO ส่วน Multi Asset ของ BlackRock เนี่ย คำว่า Multi Asset ก็คือหมายถึงว่าลงทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกนะคะ ซึ่งผู้จัดการกองทุนเขาบอกว่าในจังหวะที่ yield peak เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายในการหาโอกาสของการลงทุน แล้วก็ล็อก yield สูงๆให้พวกเราไว้ได้นะคะ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสของการสร้างผลตอบแทนให้กับกองทุน แล้วก็กองนี้ก็จะมีนโยบายที่ยืดหยุ่นในการเลือกตราสารในแต่ละกลุ่มนะคะ ดังนั้นถ้าเราเชื่อมั่นในผู้จัดการกองทุนในเรื่องของการเลือกสินทรัพย์ที่ได้โอกาสและจับจังหวะการลงทุนได้ดีเนี่ย กองนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่เราไม่ต้องไปนั่งจับจังหวะเองนะคะ ก็เป็นกอง Multi Asset ของ BlackRock นั่นเองนะคะ แล้วก็มีกองจีนด้วยค่ะ แล้วก็กองเวียดนามด้วยค่ะ น้องเชคเป็น 2 กองยอดนิยมนะคะ กองจีนของที่นี่ก็เป็น A Share บริหารโดย UBS นะคะ แล้วกองเวียดนามเนี่ยเป็น JP Morgan ซึ่งอาจจะแตกต่างกับ Fund House อื่นนะคะ ที่กองเวียดนามเนี่ยส่วนมากจะเป็น ผู้จัดการกองทุนไทยลงทุนเองเป็นซะเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าไปซื้อกอง ETF หรือว่าไปซื้อกองDragon Capital อะไรพวกอย่างนี้นะคะ ซึ่งกองนี้ก็จะต่างกันตรงที่ว่าใช้ผู้จัดการกองทุนระดับโลก ซึ่งเป็น JP Morgan ซึ่งเขาบอกว่าเขามีประสบการณ์อยู่ในตลาดเวียดนาม 17 ปีเลยค่ะ
ครับ
ก็ไม่น้อยเลยนะคะ
เป็น เจ้าแรกๆเลยนะครับ
ค่ะเป็นเจ้าแรกๆที่เข้าไปในเวียดนาม
ครับ
ก็สำหรับคนที่อยากจะหาโอกาสของการ ลงทุนใน 4 หุ้น 4 กองทุนหลักตัวนี้นะคะ ก็เป็นกองที่เขาเลือกมาให้เราแล้วนะคะ น่าสนใจทั้ง 4 กอง ส่วนของ PIMCO เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ที่ทาง Eastspring อะค่ะ
ครับก็ทั้งสองเจ้าเลยนะครับก็พูดถึงกอง PIMCO ครับแนะนำตราสารหนี้เราก็เลยอยากเจาะลึกตราสารหนี้นิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวพาไปดู US 2 year ก่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่ 5.06 นะครับในขณะที่ 10 years นะครับอยู่ที่ 4.58 ครับซึ่งมันจะสะท้อนในโอกาสการลงทุนในครั้งนี้นะครับเพราะว่าตัว Fixed Income นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5% แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ ปี 2021 นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.7 เนี่ยซึ่งขึ้นมาเกือบ 2-3 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ตัว Agency MBS นะครับที่เชื่อว่ามีความปลอดภัยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 5% ครับในขณะที่ปี 2021 นะครับอยู่ที่ 1.7% นะครับนี่ก็เลยเป็นโอกาสการลงทุนที่
ครั้งใหญ่ไหมคะ
หายากครั้งใหญ่เลยนะครับ
<laughs> ต้องเรียกว่าครั้งใหญ่เพราะว่าหลายๆปีมีครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะเห็นตราสารที่เรียกว่า
ครับ
investment grade แล้วให้ผลตอบแทนสูงๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนสูงนี่เราต้องไปเสี่ยงไปลงใน high yield bond เป็นต้นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องไปลงนะคะ high yield มันมีโอกาสเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ ไปหาตราสารหนี้ดีๆกับพิมโก้ดีกว่าค่ะ
ครับแล้วเราก็เลยอยากพามาดูสถิติย้อนหลังครับในช่วงที่ yield peak แล้วนะครับ เราไปดูที่ปี 2013 นะครับ 1 ปีย้อนหลังจากที่ yield peak แล้วนะครับกองนี้ก็ทำผลตอบแทนได้ 10.94% ครับในปี 2016 นะครับในช่วง oil crash นะครับ 1 ปีย้อนหลังให้ผลตอบแทน 9.67% ครับ แล้วก็ปี 2018 เนี่ยอยู่ที่ 8.83% นะครับแล้วก็หลังโควิดเนี่ยสูงถึง 23.83% เลยครับในช่วงที่ yield peak ไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ต่ำแล้วก็ผลตอบแทนที่สูงก็น่าสนใจมากๆเลยครับ
ค่ะ ก็ประมาณไว้ว่าได้2 digit เลยนะคะ แต่ครั้งนี้จะได้ที่2 digit ในระดับเกือบ 24% หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็มีลุ้นกันอยู่นะคะ แต่ Fund Manager เขาบอกไว้เหมือนกันว่าระยะเวลาการลงทุนของพวกเราเนี่ยอย่าอยู่กัน แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเกมของการเปลี่ยนดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าดอกเบี้ยกว่าจะลดเนี่ยก็น่าจะเป็นครึ่งปีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนเนี่ยเขาบอกว่ามองไว้เป็น 18-24 เดือนเป็นหลักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลงยาวๆก็ได้ เพราะว่าตัว หุ้นกู้ที่อยู่ในกองทุนเนี่ยเป็น investment grade หมดเลยค่ะ
ครับก็